น้อมนานาดมามอนยามนั้นกูปีจังเปิ่นตีกองใจขึ้นสู่ภาษา จอตุงหยาดย้ายดี ปีจังเปิ่นแต้มลบกินนาลีกินนาลอนเอ็นฟอน อันเมืองปีจังเปิ่นแต้มลบกาตาตินนายโยหู ปีเจ้าเปิ้นเต็มดอกบุคำงามสะอาดเริ่มมามาจีจุน อันหนึ่งปีเจ้าเปิ้นเต็มดอกนี้ระบุญลายอาตุม เกษณาหนงมาแก้มกัน มีหลายพันต่างต่างมีตังรูปจางมาอย่างเทไว้ มีตังรูปตุงใจไกวกวัดแกว่ง มีตังรูปกุนแตงย่อมือ มีตังรูปเทวราถือดอกไม้ มีตังรูปกุนนางไห้อยู่ไก่เมเมืองนาง คือวันวางเส้นสิง ก็การเก่งสุนสารดองบัวบานไขกาบ หญ้ายาเบื่อบินบน คือวันสุนกายการดอกปานเปิ้นอาจังก่อน ปีจังปานแต้มนกยงคำสอนตรงหาด คุณนักนำปีจังใส่ตีลำเสา ลบนางลอยิงเยี่ยม ปีจะแต่งแต้มไว้ตีประตูขุง ลบนกหงปีตักใส่ตีหน้าปอง ลอบอินพรมปีจังถือดอกไม้อยู่เยี่ยมยองอาโบจา ลมเทวราเอ็นฝนปินกูสาลอน โลภจาทอนเอ็นกาอยู่ปลายบุญ ฝูงกุนลายสะอาดถือมายาตายายกัน จังจนกันเข่งตา แน่นลอดฟ้าถึงพรม เสียงลาลมมีกวางเน้นโตต้องคุ้งเมือง เสียงเน้นเนืองเบาขาดกองงากาดกลางเฮา บางพองเอาผ้าเข้ามาไกวกวัดแขวง บางคนปีจังถือแสแตงกังจอมือ บางกุนปีจังถือไม่แต่ไรเรื่องเสียงแน่นเนืองเบาขาด เสียงต้องมาดขับซอ บางคนปีจังเปิ้นสีซอและเป่าปี แน่นตุกตีติมเมืองกุนแน่นเนืองโหร้อง เสียงมีกองคงบน เสียงมาวนหีเห็น เสียงจ้างแล่นเนืองนองกองกองกะปีแก้วปันดอแลหอยสัง ฝูงกุนยังยายหยาดจังโลลาดทายายกวินพัดกุ้งเวียนหาขิง เสียงอาอิดอาอินเนียนข้างเปิดจังส่งสักการน้องเกี่ยว อันมาลานาเดียวมือมอน ดังว่านางและขึ้นเมื่อตาย ในนครหลวงเมืองมิง กัวปีจังสั่งส่งสการปกปายสารจ้างมา ตั้งหมู่ขายิงใจ คนตั้งหลายเลือเหล่ตุงดาวเตนานา ตั้งปีตามาราเลนเต่า จะเข้าสู่มาหา ญาติกาพี่น้องตั้งเปิ้นปองมิตรสหายเขาตั้งหลายก็พร้อมกันมาแต่งภาษาแห่งอลังงาม พานิตามที่ถอยใส่สอยหยาบใบไล่ จอตรงใสเลืองลง รัศมีพุ่งต่อตา บันนี้แก้วรงตาหน้านอ มาตายหมอคิงเดียว ใน ดงเขียวป่ากว้าง กูปีกวงบ่จางสั่งอันใด พี่ว่านางเลเมื่อตาย ในนากอนใจลงปราสาท สองเมืองหากมาแต้น ปินมาหาปังแน่นดือโอด ลายนางโสดปินปอยบันเนต่อมีปอยเดียวปีเจ้า ไผเบาเต่ามาหา กลางดวงนาเดินทองปีก็บ่จางปากป้องเจ็มกุนได้ อันว่าสงสัยใจ ลูกแก้ว ปีก็ไรเออตานเลี้ยวกว่าตามพามเลี้ยวเล โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ นางสายใจเอ้ย เอ้ยน้องแก้ว ดังเลือและมาลาปีไว้แล้วตายไป ในกลางไฟป่ากว้างกูปีก็เมาจ้างสร้างโรงคำ สัจเจปีว่านางและคืนเมื่อตาย ในเวงลงจืนจอยกูปีจ้างก่าวจมที่ถวยและเสนา เข้ามาตุกสิ่ง โลภมามิงสปาการ เต็มรวมคันดีลาราชคือวันวัดสุมโต ดองบูบานยุดวังเมียงผู้สร้างบินบุญ คือวันสุนเจนเสียงขายแก้วตุกปลายเดความบอบคำปีจังใส่โบกาย เตขามบอมง่ายปีจังใส่โบเวน แทดนาแตนปีจังใส่ลายวง ดีประตูคงปีสังเปินเต็มลบกุล เถือไฟยนขึ้นขี่จ้างแล่นขึ้นมังกองฟอน โห ก็งอน น้องก็อา ดังว่าจะขึ้นฟ้าก็เบาหุ่น เลียนขึ้นสะสุนสะสวาดขึ้นจับคงภาษาเลี้ยวลดลงมา โบราติงนางสิงปล่อยแล่นขึ้นจอแต่ปืนขันงาย ไฟนางหายกลางคำลำไปวันตรงเลวันออกปีจังแต่งไฟขอตอกเลไฟฟี โลบมัมปีโตเติบแล่นขึ้นเจอจับคุง ลมนกหงเลนกยงตัวมีปีกขึ้นฟ้อนฟิกากันลุง กันกะตำเส้นนี้แล้วไฟมาแก้วแยกปินเปียว ควันไฟเขียวสาสวัดน้ำพึ่งยาดากองโล ควันไฟหมอจอโจดจอสลดขึ้นกลางหาว ปานดังดาวยังฟ้า ยามนั้นกูปีก็จะง่ายเงงหน้าพอแลงดู ขึ้นพาบัวตรงลงมาผาภาพ ไม่พาสดากำนางดอกโบบานกี่สอยขีดดอกย้อยเจจุน สาปองล้นลูเต ไฟมาแก้วแยกปินเปียว ควันไฟเขียวติดจอฟ้า มานกับอารังจังบินบน ลมสิวสิวบนปันเก่า ปานดังจังมายกอพระศาสตร์แก้วน้อยแม่เมื่อบน เป็นดังกินนาลากินนาลอนลงภาค จากป่าไม้และหนีไป อันนั้นและมีสันไดนักโสด กูปีโลดยินพาน เสียงกุนแน่นสะสุนสาสวาด เปิดจักเผาน้องแก้วลาดใสใจ เปียวไฟโลกเบาขาด ว่าวาดขึ้นถึงผม ดูงามสมยศยิ่ง โอ้ยนอ บันนี้แม่ปล่อยมาเก่งตุนตาย เนื้อดินได้กลางป่า